สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆในเพจเพื่อนตุ้ยนะครับ พบกับคลิปประจำวันเหมือนเดิมนะครับ กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะ มาพบกับการอัปเดตข่าวสารที่นำมาฝากกันเหมือนเดิมในทุกๆวันนะครับสำหรับคนที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ของผมก็รีบเลยนะครับสำหรับ @goal888 นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับการร่วมสนุกในกิจกรรมทายผลผู้ชนะนะครับในเกม Community Shield นะฮะระหว่าง Leicester City กับ Man City นะครับที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้ รีบเข้าไปให้คำตอบกันนะครับของรางวัลแจ๋วๆรอท่านอยู่นะครับจากกิจกรรมที่ผมนำมาฝากครับวันนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะขอพูดถึงดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้รับคำชมจากรุ่นพี่อย่างบรูโน่ แฟร์นันด์สนั่นเองนะครับก็บรูโน่เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับชื่นชมดาวรุ่ง 2 คนของแมนยูไนเต็ดนั่นก็คือแอนโทนีเอลันกานะครับกับอีกคนก็คือเจมส์การ์เนอร์นั่นเองนะครับบอกว่า 2 คนนี้ทำผลงานได้เตะตากรรมการมากๆเลยนะครับในช่วง pre-season นี้นะครับคือ ในรายของเอลันกานี่มีผลงานเป็นรูปธรรมจับต้องได้ยิงประตูได้ด้วยนะครับขณะที่เจมส์การ์เนอร์เนี่ยก็โดดเด่นแบบเงียบๆเหมือนกันนะครับคือบรูโน่เนี่ยแกเป็นมิดฟิลด์แกก็ดูออกนะว่ามิดฟิลด์คนไหนเนี่ยกองกลางรุ่นน้องคนไหนที่มันดูมีแววนะครับซึ่งเขาชื่นชมเจมส์การ์เนอร์มากว่าช่วง pre-season โอ้โหได้เห็นผลงานแล้วมันเล่นได้ดุดันเร้าใจดีเหลือเกินนะครับและ ดูเหมือนว่าจะเป็น หนึ่งในทางออกนะครับสำหรับโอเล่กุนาโซชาถ้าหากว่ายังไม่สามารถหามิดฟิลด์คนใหม่เนี่ยเข้ามาเสริมได้ในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่าเจมส์การ์เนอร์เนี่ยเขาสามารถเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้นะครับซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในระหว่างที่ไปเล่นยืมตัวกับทางวัตฟอร์ดแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยนะครับเขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรับในไปทั้งหมด 29 นัดด้วยกันนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับ10 นัดแล้วก็เลฟมิดฟิลด์อีก 1 นัดด้วยกันนะครับนั่นก็คือถูกส่งลงเล่นในตำแหน่งของกองกลางตัวรับเยอะที่สุดนะครับ 29 เกมนะฮะแล้วก็มีผลงานจากตรงนี้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ด้วยผลงาน 4 ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับคือตอนนี้ แมนยูไนเต็ดยังรู้สึกว่าตัวเองนะไม่พอครับในตำแหน่งของมิดฟิลด์เชิงรับนะฮะที่ปีที่แล้วไปฝากความหวังไว้กับพวกสกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดนะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้ยังตามหาไล่ล่าอยู่นะครับสำหรับมิดฟิลด์ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใครมาจริงๆเนี่ยก็สนับสนุนเลยนะครับให้เอาเจมส์การ์เนอร์เนี่ยขึ้นมาเล่นแบบจริงๆจังๆไปเลยนะครับเอามาสลับเล่นกับพวกแม็กทอมก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มทางเลือกแล้วก็เป็นการผลักดันรุ่นพี่ด้วยนะครับเฮ้ยถ้าเกิดเองทำผลงานมันไม่ตามเป้าเนี่ยมีรุ่นน้องมาจ่อแล้วนะเว้ยไม่ได้นะคุณต้องทำให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมให้มันมีความดุดันกว่าเดิมซึ่งการ์เนอร์เนี่ยมีครบนะครับอาจจะรูปร่างผอมบางไปหมดไปหน่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันเสริมกันได้เหมือนที่ดอนนี่ฟาเดบิกกำลังทำได้ดีมากในตอนนี้นะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าผลงานแบบนี้นะครับเจมส์การ์เนอร์ที่ทำอาจที่เรียกว่าโชว์ฟอร์มได้เตะตารุ่นพี่อย่างบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยจะได้รับโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับจากโอเลกุนาโซชากับโจทย์ในการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในซีซั่นหน้าครับ